มาดูความเคลื่อนไหวนะครับในงานก่อสร้างรถไฟทางคู่ที่สถานี Banpong นะครับ นี่ก็จะเห็นนะครับรถบรรทุกกำลัง ขนไม้หมอนคอนกรีตนะครับหมอนคอนกรีตเอามาลงหน้างาน ตรงแนวที่เห็นมีการ clearing ดินนะครับ ก็จะเป็นแนวรางตันนะครับ สถานี Banpong จะมีรางตันมาถึง ทางด้านเหนือด้านใต้นะครับ เนี่ยเลยมาถึงหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์เลยครับ นี่ก็จะเห็นน้ำหมอนชุด ก่อนหน้านะครับ ที่มาวางไว้ตามแนวแล้ว นี่กำลังขนมาลงเพิ่มนะครับ รางตันนี้จะยาว ประมาณสัก 800 เมตรได้เลยครับ โอ้ก็เตรียมรอแล้วครับ ตอนนี้นะครับก็จะไว้ เก็บรถนะครับ อาจจะเป็นรถที่ชำรุดระหว่างทาง หรือเป็นรถบำรุงทางนะครับ แล้วก็งานอื่นๆนะครับ โคตรร้อนเลย
รถแม่งก็ซ่อมอยู่เป็นเดือนแล้ว
เหลือ
บริษัทไม่มีตังค์
โอ้เวรกรรม
รถอยู่ข้างใน7-8 คัน
อ๋อ
ไม่มีเงินซื้ออะไร ไม่มีเงินไปเช่ารถ
ก็เรียงเตรียมใกล้ๆหน้างานไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาติดตั้งจริงจะ ได้ง่ายขึ้น